สวัสดีค่ะคุณนวรัตน์ตอนนี้นะคะคุณนวรัตน์นะคะไม่ได้จ่ายชำระหนี้มาแล้ว3เดือนค่ะซึ่งมียอดค้างชำระนะคะอยู่ที่5ล้านบาทค่ะหากคุณนวรัตน์นะคะไม่สามารถจ่ายชำระหนี้ได้ภายใน2สัปดาห์นะคะทางเรานะคะจะต้องขอดำเนินการตามนโยบายของบริษัทค่ะ
ค่ะต้องขอโทษจริงๆนะคะเดี๋ยวดิฉันจะรีบหามาชำระคืนให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
ได้ค่ะนี่ค่ะเอกสาร
อ๋อ2 สัปดาห์จะหาจากที่ไหนทันล่ะเนี่ยโอ้ย
ไอ้หนู เอ็งไปโดนผีหนี้เสียตามมาหรือ
ใช่ค่ะรู้ได้ไงเหรอคะ
อย่าปล่อยให้หนี้ที่มีกลายเป็นหนี้เสีย เพราะว่าจัดการไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร BAM จัดการได้
รู้สึกดีขึ้นเลยค่ะทำได้ไงเหรอคะ
ก่อนอื่นก็ต้องเข้าไปขอคำปรึกษาและรับคำแนะนำจาก BAM เพราะ BAM สามารถจัดระเบียบหนี้เสียให้กลายเป็นหนี้ดีได้ ด้วยเงื่อนไขที่ผ่อนปรน
แบม
จัดการ ใช่ เพราะเราคือ BAM บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน BAM จะเข้ามาจัดระเบียบหนี้เสียด้วยวิธีและเครื่องมือต่างๆของ BAM ให้กลายเป็นหนี้ดี
เพียงเท่านี้ธุรกิจของคุณก็จะสามารถดำเนินการต่อไปได้ ในกรณีของคุณที่เป็นลูกหนี้ในกลุ่มของ SME BAM ได้มีโครงการในการช่วยเหลือดังนี้ นั่นก็คือ BAM ช่วยฟื้นคืนธุรกิจที่จะให้คุณได้ชำระตามเงื่อนไขที่ผ่อนปรน และนอกจากนี้ BAM ยังมีอีกมากมายหลากหลายโครงการไม่ว่าจะเป็น BAM สุขใจได้บ้านคืน และ BAM ช่วยลดเพื่อปลดหนี้เกษตรกร
คัดสรรคุ้มค่า
เพื่อคุณ
บ้าน
ที่ดิน
คอนโด จาก BAM
จากแบมเท่านั้น
เท่านั้น ลุกออกมา